รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Merit Publicity ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สำนักงานกสทช.และบริษัททางยกระดับดอนเมืองจำกัดมหาชน เสนอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ ผลกระทบจากเรื่องของการเมืองโลกไม่ว่าจะจีนอเมริการัสเซียนั้น โควิดนั้นมีอิทธิพลอย่างไรนะครับ จะรุนแรงแล้วเท่าที่ดูนั้นจะรุนแรงกับอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารซะอีกนะครับเอาละครับสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับ
It's been around for 40 years for malaria, for lupus, for other things.
ครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับอย่างที่บอกสังคมหน้ากากนี่ยังอีกนานนะสังเกตเทศประเทศที่ยังมีปัญหาอยู่อเมริกาเนี่ยเราเห็นถ้าเราดูทางผ่านทางสื่อโทรทัศน์เนี่ยเขาไม่ค่อยจะยอมใส่หน้ากากกันนะ เพราะเขาบอกว่าเขาปฏิเสธหน้ากากเพราะว่าคนที่ใส่หน้ากากถือว่าคนที่เป็นโรคป่วยนะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นว่า mentality mindset ต้องเปลี่ยนเลยนะอาจารย์ครับ เพราะว่าน่าจะมองอย่างตัวโลกทั่วโลกเขาประสบความสำเร็จเพราะเขาใช้หน้ากากและแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเวลานะครับ อาจารย์ครับผลกระทบโควิดในเรื่องของการเมืองโลกเนี่ยจีนอเมริการัสเซียประเทศ หลักๆนี่นะอาจารย์ครับ ถ้ามองแล้วเนี่ยเจ้าโควิดเนี่ยจะมีอานุภาพมากกว่าอาวุธทางทหารจริงนะอาจารย์ตอนนี้ เพราะทั้งโลกนี่สั่นคลอนหมดเลยนะ
คือพูดง่ายๆโควิดนะฮะ จะเป็นตัวนะครับซึ่งนะครับ ชี้นำ นะครับแต่ไม่ใช่เป็นต้นเหตุนะฮะ
ครับ
ต้นเหตุมันเป็น เขาก็ว่าเป็นสัญญาณ ของการเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะวันนี้จะพูดถึง3มหาอำนาจสหรัฐอเมริกาจีนและก็รัสเซีย
ครับ ครับ
ถามว่าโควิดนี่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงข้อแรกเลย คุณครับความยิ่งใหญ่ของอเมริกาเนี่ยนะครับ ลดลงครับ ตอนที่เกิดวิกฤตในอดีตนะฮะเราจะเห็นว่าอเมริกาเป็นผู้นำ
เป็นบทบาทสำคัญ
เราเห็นได้ชัดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวแฮมเบอร์เกอร์ อเมริกาก็เป็นผู้นำนะครับแล้วก็มีการจัดการประชุม summit G20 คือไอ้ G20 เนี่ย ต้มยำกุ้งตอนนั้นเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีคลัง
ครับ
แต่พอเรื่องแฮมเบอร์เกอร์เป็นการประชุมระดับผู้นำ เกิดขึ้นครั้งแรก
ครับ
โดยอเมริกาเป็นผู้นำแต่ในวันนี้คุณสังเกตดูครับ อเมริกาภายใต้ทรัมป์ ไม่ได้เป็นผู้นำเลย เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรครับบทบาทของอเมริกาส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าอเมริกาเองได้สร้างประเด็นปัญหาทำให้คนเอื่อมละอาและคนไม่ยอมรับเพราะ
ถดถอย
America First สังเกตดูแม้กระทั่งการบริหารในตัว โควิดอย่างตอนแรกก็บอกเฮ้ยไม่มีอะไรนะกระทั่งเรียกว่าคนตายกันเยอะมากเลย
แต่แล้วก็ไปเบลมจีนอีก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่คืออันที่หนึ่งนะฮะ แต่ในทางตรงข้ามนะครับ
อืม
อเมริกาไม่มีบทบาทในการที่จะช่วยพันธมิตรหรืออะไรมากมายเลยแต่ในทางตรงข้ามเราจะเห็นบทบาทของจีนกับรัสเซียนะฮะ
อืม
อันนี้เห็นได้ชัดก็คือขยายอิทธิพล
ให้ความช่วยเหลือ
นะครับของจีนเนี่ยขยายอิทธิพลนะฮะเป็นสัญลักษณ์เลย ไปช่วยอิตาลี
อืม
ช่วยบอสเนียเฮอร์เซโกวีนาเซอร์เบีย คุณมีหน้ากาก คุณครับในกรณีนี้ก็ทำให้เกิดอะไรครับ ดูเหมือนอเมริกาจีนเนี่ยมันยิ่งใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญไปช่วยประเทศลาตินอเมริกา
น้ำใจด้วย
นะครับไปแอฟริกา ขยายอิทธิพลรัส
ไปทั่วโลกอ่ะ
ครับอันนี้เห็นได้ชัดนะครับกับอีกการหนึ่งก็คือรัสเซีย From Russia with Love
อืม
ส่งไปให้อิตาลีหรือเรื่องต่างๆเหล่านี้
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นแสดงให้เห็นถึงบทบาท
ครับ
อย่างต่อนะครับ ทีนี้ส่วนที่มีความสำคัญอันต่อไปก็คือว่า ทางด้านจีนเองนะครับกับอเมริกาเองนะฮะ เราจะเห็นได้ชัดว่ากำลังสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรครับ วิวาทะ สำคัญมาก ซึ่งวิวาทะนี้เราจะเห็นได้ชัดนะฮะว่า อเมริกานะครับ ก็โจมตีจีน
อืม
โควิดได้มาจากคุณ
อืม
เนี่ยอู่ฮั่น
แถมไปฟ้องร้องกันอีก
นะครับคุณนะเป็นต้นเหตุกำลังตั้งคณะกรรมการคณะกรรมการสูตรถ้าหากว่ามันมาจากคุณจริงคุณต้องรับผิดชอบ
เออ เออ
จีนก็เก่ง
เออ
ก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับสร้างเขาเรียกว่าอะไรฮะทฤษฎีสมคบคิด
เออ
นะครับที่เราเคยได้ยินเฮ้ยมันมาจากทหารอเมริกันนะครับมาปล่อย
เออ เออ
คุณครับทำมันทำมาคนบางคนก็เชื่อ
เออ
คุณครับที่มันเก่งคืออะไรครับ
นี่คนบางคนส่วนใหญ่ตอนนี้เชื่อมันอย่างนั้นนะ
ในกรณี นะฮะ ในกรณีแต่ถ้าพูดจริงๆนะฮะเราลองมาคิดดูแล้วกันนะฮะ
อืม ครับ
ไอ้ที่ บอกว่าให้ไอ้เรื่องเนี้ยมันมาจากทหารอเมริกันมาปล่อยต้องการเล่นผมก็ได้ยินมาต้องการอเมริกันคุณครับถ้าอเมริกันนะฮะมันทำได้อย่างนี้จริงนะฮะ
เออ ทำไมถึงระบาดอย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้นะฮะมันเป็นเจ้าโลกแล้วนะครับและกรณีนี้นะฮะมันอยู่ดีๆแต่ว่าจีนเนี่ยสร้างไอ้เขาเรียกนาราทีฟ
เออ
ทำให้คนจำนวนหนึ่งเชื่อ
เออ
ทรัมป์ตอนนี้ยิ่งโมโหใหญ่เลยก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเลยครับว่าโควิดที่มาจากคุณเนี่ยมันมาจากอะไร มาจากเรื่องของการผิดพลาดเพราะว่าสถานที่ที่ตั้งของวิจัยติดกับไอ้ตัว wet market เลย
เออ
นะครับในกรณีอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
เออ
อันนี้กำลังบอกอะไรครับว่าอเมริกากับจีนเนี่ย กำลังแสดงพลังโดยใช้สื่อของโลกนะฮะเป็นตัวที่จะเรียกว่า
เออ
สู้กันในลักษณะสงครามเขาเรียกว่าวิวาทะโอเคนะครับ
ครับ อันนี้เขาเรียก condemnation เลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
อืม
จีนนั้น นะครับก็ผลจากอันนี้กำลังแผ่อาณาจักรตัวเองไปได้
ครับ
นะครับอาณาจักรอันหนึ่งที่จีนกำลังทำนะฮะแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้ก็คืออาณาจักรที่จีนนะฮะเอาไปที่ EU อันนี้น่าสนใจมาก
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเราจะมีพูดเรื่อง EU อันนึง
อืม
เข้าไปช่วยทางด้าน EU โอ้โหแล้วประกาศโอ้โหข่าวออกมาเยอะมากเลย
อืม ครับ
คุณครับคนทั่วไปก็โอ้โห ผมจึงได้บอกว่าเรื่องของการข้อมูลนะฮะเราจะต้องอยู่ในเชิงลึก
อืม
คุณครับสิ่งที่จีนช่วย นะครับทางด้านยุโรปกับโมโหนะครับ
อืม
จีนก็บอกให้ผมช่วยคุณเต็มที่ทำไมโมโห เพราะว่าสิ่งที่เขายุโรปมองนะครับว่าจีนเนี่ยช่วยนั้นจริงๆลึกๆคือต้องการแบ่งแยกและปกครองเขาเรียก politics of generosity
อืม
โอ้โห พอเข้าไปช่วย ในขณะที่ ก่อนหน้าที่จะมีประเด็นปัญหาอิตาลีเจอปั๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่า หน้ากากไม่พอ
อืม
บอกเยอรมันเฮ้ยคุณส่งหน้ากากมาหน่อยฝรั่งเศสเยอรมันกับฝรั่งเศสตอนแรกเขาบอกเฮ้ย ผมไม่ส่ง
อืม
เพราะกลัวว่าจะติดเชื้อด้วย
อืม
คุณครับประเทศสหภาพยุโรปรวมกันเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกัน
อืม
มาถึงจุดอย่างนี้คุณไม่ส่ง
อืม
แถมยังมีการปิดกั้น
อืม
โรงงาน เพราะฉะนั้นคนอิตาลีนะฮะซึ่งก็ไม่พอใจสหภาพยุโรป
อืม
โดยเฉพาะพวกขวาจัดนะฮะกำลังโจมตีว่าเห็นไหมเงินยูโรอิตาลีกับกรีกอะถูกเยอรมันนะฮะบีบจนกระทั่งเรียกว่าอะไรครับโอ้โหแทบตาย
อืม
เพราะฉะนั้นความไม่พอใจของอิตาลี
อืม
ที่มีต่อ EU เนี่ยเพิ่มขึ้นไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคาถาชีวิตสำหรับอาทิตย์นี้ ขึ้นชื่อว่าอย่ากลัวอย่าอาย สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับเด็กไทยมากเลยนั่นก็คือความขี้อาย ความกลัว นะครับกลัวไอ้นู่นกลัวไอ้นี่กลัวอะไรสารพัดอย่าง ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับการอบรมมาตั้งแต่เด็กนะครับ ถูกขู่ ถูกบังคับ ถูกหลอกให้กลัว นะครับอย่างผมนั้นตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมนั้นถูกล้างสมองด้วยการ หลอกให้กลัวผีครับ ผมนั้นในสมัยเด็กๆนั้นถือว่ากลัวผีขึ้นสมองเลย เอาเป็นว่าเวลาจะไปอาบน้ำเนี่ยยังต้องพาหมา เอาไปผูกไว้ที่ตรงที่อาบน้ำเลยเพราะกลัวผี ถามว่าเหตุผลอันนั้นคืออะไรก็เพราะว่าถูกปลูกฝังถูกหลอกมาตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่นั้น ไม่มีความรับผิดชอบในตรงนี้แล้วนะครับเพราะว่าอยากจะหลอกอยากจะทำไมแกล้งเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายมาเป็นนิสัยเรื่องความกลัว แล้วก็ไม่พอนะครับเรื่องความขี้อาย เด็กไทยนั้น จะขี้อาย จะกลัว ฉะนั้นไอ้การขี้อายหรือก็จะกลัวก็ทำให้เราหมดโอกาส แต่วันนี้ไม่ใช่บอกว่าจะทำให้เรา แบบว่าแก่แดดหรืออะไรไม่ใช่นะครับ คือคำว่ากลัวกับขี้อายนั้นมันเป็นอุปสรรคฉะนั้นผมอยากจะให้เด็กไทยนั้นทุกๆคนนั้นได้เข้าใจ แหละครับว่า อะไรควรจะกลัว อะไรควรจะพูดอะไรควรจะแสดงออกการที่เรากลัวการที่เราขี้อายก็ทำให้เราหมดโอกาสทำให้เราเสียโอกาสนั่นเองแต่แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรารู้ถึงความเหมาะสม เราก็จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะแสดงออกได้อย่างน่ารักได้อย่างเหมาะสมนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
อืม
อิตาลีเป็นประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของ ประชาคมยุโรป
ครับ
1 ใน 6 ประเทศ
อืม
แล้วก็เป็นประเทศที่รักสหภาพยุโรปมากวันนี้ปรากฏ 60-70% ของคนเริ่มที่จะไม่พอใจเพราะมีความรู้สึก ทาง EU ทำไงครับดูนะฮะแต่ในวันนั้น
เวลาคล้ายๆเวลาเดือดร้อนไม่ได้ช่วย
จีน
นั่นน่ะสิ
โอ้โหสร้างชื่อเสียงเยอะมากเลยเอาของมาต่างๆแต่ถ้าเราวิเคราะห์โดยพูดง่ายฮะมองในลักษณะนักวิชาการที่นะฮะที่มองจากข้อเท็จจริง คุณก็ไปที่ช่วยมันนิดเดียว
อืม
แต่โหอเมริกาจีนเนี่ยแพ้ไปเยอะมาก ยุโรปก็เยอะสิโดยเฉพาะผู้นำเพราะว่าการทำแบบนี้เท่ากับคุณไปตอกลิ่ม
นี่หมายถึงยุโรป ไม่ใช่อิตาลี สหภาพยุโรป
สหภาพยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสไม่ว่าจะอะไรต่างๆนะครับไม่พอใจเลยเพราะอะไรครับแถมอะไรครับ ยังส่งสินค้าไปให้จีนให้ ทางด้านของสเปน
อืม
ก็ปรากฏว่ามีเสียอยู่ตั้งเยอะก็เกิดการทะเลาะกันภายใน พรรครัฐบาลกับทางนี้ว่าทำไมส่งสินค้าจากจีนแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่ายุโรปวันนี้ เริ่มที่จะโจมตีจีนแล้วครับเริ่มมาทางอเมริกาแล้ว ที่เขาโจมตีจีนอันนี้ก็เพราะว่าอะไรครับเขาบอกว่าจริงๆที่คุณช่วยเนี่ยมันนิดเดียวดูนะครับถามว่ายุโรปเนี่ยช่วยกันเองขนาดไหนผมจะให้คุณดูตัวอย่างนะครับ ขณะนี้ยุโรปนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันเฉพาะที่กำลังแก้ไขปัญหาอยู่เนี่ย นะครับเราจะพูดละเอียดอีกทีหนึ่ง
อืม
มีเงินทั้งหมดนะฮะ ช่วยกันเองเนี่ยประมาณมากกว่า2ล้านล้าน
อืมยูโร
ยูโรตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันนะงบประมาณของ EU นะครับคุณรู้ไหมครับก็จะได้มาจากเขาเรียกว่าอะไรฮะสัดส่วนของ GDP
อืม
นะครับตอนแรกก็ประมาณ1นะที่พยายามจะ 2% นะฮะและจน GDP ที่มาจากภาษีก็เป็นนะเข้าไปอยู่ในกองกลาง
ครับ
กองกลางนี้ 100% นะฮะ ปรากฏว่าใช้ในนโยบายเกษตร ซึ่งช่วยเหลือประเทศอิตาลี
อืม
ช่วยเหลือประเทศกรีกช่วงนี้
อืม
60% ช่วยเหลือประเทศยุโรปตะวันออกในเรื่องของอะไรครับ Social Policy
อืม
คุณครับไอ้ที่ตัวนี้เยอะแยะมาก แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือภาพลักษณ์ของจีนภายใต้โควิดนี่ สำหรับคนอิตาลีโอ้โหดีมากเลยเพราะฉะนั้นยุโรปถึงยั่วมากเลย บอกว่าคุณทำแบบนี้จริงๆแล้วคุณไม่ได้ใจดีหรอกครับคุณกำลังแผ่อิทธิพลมาทางด้านนี้แบ่งแยกและปกครองเพราะฉะนั้นวันนี้ผลที่มาจากตรงนี้ฝรั่งเศส นะครับเยอรมันยังไม่กล้าพูดมากเพราะเยอรมันนี่พึ่งพาจีนเยอะอังกฤษ นะครับ แล้วก็อะไรครับประเทศ EU หลายประเทศเลย ออกมาโจมตีจีนแล้วครับแล้วก็บอกว่าจีนเองเนี่ยครับนะครับจะต้องรับผิดชอบต่อปัญหาเรื่องโควิดแล้วพูดง่ายมีลักษณะคล้ายกับของทรัมป์แล้วในส่วนนี้ โควิดมันมาจากไหน ทำไมถึงเกิดการแผ่แบบนี้แล้วก็เขาเรียก disinformation ให้ข่าวสารออกมามันเหมือนกับอีกภาพหนึ่งแต่จริงๆคือลึกเพราะฉะนั้นในกรณีของโควิดน่าสนใจมากเพราะอะไรครับเช่นเดียวกับรัสเซีย เองจริงๆนะฮะ ประเทศเขาเนี่ยนะฮะมีข้อจำกัดในเรื่อง อะไรครับไอ้หน้ากากมีไหมแต่ตอนที่แผ่ไปเนี่ยยังไม่มาก ปรากฏว่าไงครับทางด้านของผู้นำรัสเซีย ส่งให้กับทางอิตาลีกับ from Russia with love จริงๆตรงนี้ยังไม่พอนะส่งไปไม่มากแต่เขียนเลย from Russia with love เพื่อที่จะแบ่งแยกและปกครอง ทำให้เกิดอะไรครับประเทศอย่างเช่นเซอร์เบียซึ่งยังไม่ได้เข้า EU นะฮะกำลังอยากจะเข้าแต่เข้าไม่ได้ถึงกับโจมตี EU เลยนะครับ พวกเราอยู่ตรงแบบนี้ไม่ช่วยดูจีนนี่ครับดูอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะสรุปว่า ปัญหาโควิดเนี่ยกำลังเป็นภาพฉาย ไม่ใช่สาเหตุ แต่เป็นเขาเรียกว่าอาการของระเบียบโลกใหม่ ภูมิรัฐศาสตร์กำลังเปลี่ยนซึ่งถ้าตามตำราของ เกรแฮมอลิสันนะฮะ ซึ่งก็เขียนเล่มใหม่เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงจากจุดที่เขาเรียกว่า one sphere of influence เขตอิทธิพลหนึ่งเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้ภายใต้อเมริกา กลายมาเป็นเขตอิทธิพลเป็นพหูพจน์ ก็คือเป็น S นั่นหมายความว่าระเบียบโลกใหม่นี้ดูจากโควิดเนี่ยจะเกิดการขยายตัวของอเมริกายังยิ่งใหญ่อยู่แต่ สัมพัทธ์เนี่ยแย่ลงแล้ว อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจีน รัสเซียและ ทางด้านอะไรครับสหภาพยุโรปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่อนาคต ว่าเขากำลังเจอปัญหาด้านหนึ่งคือความขัดแย้งอีกด้านหนึ่งความพยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพราะเขาพึ่งพาอเมริกาไม่ได้แล้วภายใต้ทรัมป์
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าโควิดเนี่ย หลังจากเนี้ยก็จะเกิดนะฮะการขยายตัวของเขาเรียกว่าเขตอิทธิพลเป็นพหุพจน์นะครับอเมริกาจีนรัสเซียนะครับแล้วก็สหภาพยุโรป
สหภาพ EU
อันนี้คือสิ่งที่เห็นได้ชัดจากเรื่องของอะไรครับผลกระทบ
จากโควิด
จากเรื่องของโควิดครับ
ทำให้ทุกอย่างมัน ภาพฉายภาพเปลี่ยนหมดเลย อย่างที่อาจารย์พูดนะ แต่ธรรมดาฮะประเทศที่เขาไปช่วยเนี่ยอย่างจีนเนี่ยก็ต้องมีคนที่รักหรือคนอิจฉาหรือไม่เห็นด้วยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่
แต่อย่างน้อยได้ช่วยซึ่งเวลานั้นเขามีภาพมาแชร์กันว่า แล้วสหรัฐทำอะไรอยู่ สหรัฐก็เลยบอกว่าตัวเองยังช่วยตัวเองไม่รอดเลย ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
ครับก็อเมริกาตอนนี้ภายใต้ทรัมป์เนี่ยเริ่มจะมีประเด็นปัญหาเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านที่ติดตามชมรายการครับขอบคุณท่านอาจารย์ประยูรสมครับ
ดีครับ
ครับช่วงหน้าพระอาจารย์ววชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมนะครับ อย่าลืมนะครับดูช่อง5กด1ครับและติดตามรายการเราได้ทุกตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับย้อนหลังได้ ผ่านทาง MeritTV ทั้ง Facebook และ YouTube ครับรู้เรื่องรู้จริงกับหมุนตามโลกครับวันนี้ลาไปแล้วครับ
จิตตกต้องยกจิต ให้รู้คิดรู้ระวัง จิตดีจักมีพลัง เข้มขามขลังเหนือโรคภัย โควิดขวิดชาวโลก กำสวนโศกเป็นศึกใหญ่ อเมริกามาถึงไทย แทบท่วนทั่วทุกตัวคน ก่อนนั้นรวมกันรอด เชื่อตลอดบ่สับสน บัดนี้วิถีชน ต่างกักตนจึงรอดตาย โควิดขวิดทั่วหน้า ชุมประชาใจสลาย วิตกอกหวั่นวาย บ่ว่างเว้นแต่ละวัน ใดๆในโลกล่า อนิจจามิยงยัน มีเกิดมีดับนั้นเป็นของแน่นิรันดร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เชิญท่องไว้ปลอบใจก่อน This too shall pass พรพระพุทโธชี้ทางทอง จิตตกต้องยกจิต สู้โควิดเถิดไทยผอง หลอมใจให้เป็นทอง ท่ามกองไฟที่ลุกโชน เพราะไฟพิสูจน์ทอง และทุกนั้นพิสูจน์คน คนจริงต้องกล้าทนกับทุกที่ประดังดา จิตตกต้องยกจิต สู้โควิดเถิดประชา รวมกันร่วมฟันฝ่า สู้จนกว่าจักมีชัย รวมกันร่วมฟันฝ่า สู้จนกว่าจักมีชัย